ลักษณะของดินขุยไผ่เป็นดินที่อยู่บริเวณโคนกอไผ่นะครับจะอุดมไปด้วยสารอาหารสำหรับพืชนะครับเราสามารถนำไปทำเป็นดินปลูกได้เลยสำหรับการหมักเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เร่งการย่อยสลายแล้วก็ใช้กระสอบเนี่ยคุมเพื่อรักษาความชื้นตัวนี้เราสามารถที่จะใส่ถุงใส่กระถางปลูกได้เลยนะครับต้นไม้เนี่ยจะงอกงามสูตรนี้นี่รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับ ในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการหมักดินขุยไผ่ครับ เป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาหมักดินขุยไผ่นะครับ
อาจารย์ครับ ดินขุยไผ่คืออะไรครับ
ครับลักษณะของดินขุยไผ่นะครับก็จะเป็นดินที่อยู่บริเวณโคนกอไผ่ก็คือเกิดจากการทับถมของใบไผ่แล้วก็รากไผ่ที่เน่าแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างแล้วก็เก็บมาทำเป็นดินหมักนะครับ ลักษณะของขุยไผ่ก็คือเป็นลักษณะนี้นะครับจะเป็นใบไผ่ที่ทับถมกันมานานจะมีส่วนที่เป็นรากไผ่ที่ผุแล้วนะครับจะอุดมไปด้วยสารอาหารสำหรับพืชนะครับเราสามารถนำไปทำเป็นดินปลูกได้เลย ที่สำคัญขุยไผ่เนี่ยจะมีส่วนประกอบของไตรโคเดอร์มานะครับค่อนข้างจะเยอะเราจะเก็บเอาตรงนี้นะครับไปทำดินขุยไผ่นะครับ
อาจารย์ครับทำไมเราต้องเอาดินขุยไผ่มาหมักก่อนครับ
การเอาดินขุยไผ่มาหมักนะครับก็คือเราต้องการที่จะเร่งให้เกิดการย่อยสลายได้เร็วขึ้นเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดเรารอการย่อยสลายเองตามธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะครับแล้วก็ได้ปริมาณที่ไม่พอที่จะใช้งานนะครับเราก็เลยเอามาหมักเองนะครับถ้าเราไม่หมักนะครับเราสามารถนำไปใช้งานได้ไหมก็คือเรามาใช้ได้เลย สำหรับการหมักเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เร่งการย่อยสลายเศษซากของใบไผ่รากไผ่นะครับแล้วก็ช่วยขยายส่วนที่เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับพืชนะครับ
อาจารย์ครับดินขุยไผ่มีประโยชน์อย่างไรครับ
ดินขุยไผ่เนี่ยจะเป็นดินลักษณะดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูกเหมาะแก่การปลูกพืชแทบทุกชนิดนะครับเพราะว่าดินขุยไผ่เนี่ยจะมีธาตุอาหารที่ค่อนข้างที่จะครบจะมีส่วนประกอบที่สำคัญคือไตรโคเดอร์มานะครับที่จะช่วยในการป้องกันและกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่านะครับ เหมาะที่จะใช้เป็นดินในการปลูกพืชนะครับแล้วก็เพาะกล้าไม้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราสามารถใช้รองก้นหลุมเวลาเราปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรได้นะครับตัวนี้
อาจารย์ครับการหมักดินขุยไผ่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
การหมักดินขุยไผ่ที่เราต้องเตรียมเลยก็คือดินขุยไผ่นะครับก็คือเป็นดินบริเวณโคนกอไผ่เราก็จะเอามาหมักแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้หมักนะครับภาชนะใส่ในการหมักนะครับถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเราก็ใช้เป็นถุงก็ได้นะครับเป็นกระสอบก็ได้แล้วก็จะมีน้ำบัวรดน้ำส่วนตัวสุดท้ายนี่ก็คือ อี เอ็ม เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลายนะครับเราจะเพิ่มเข้าไปอีก
อาจารย์ครับสำหรับขั้นตอนการทำเราต้องทำยังไงครับ
ขั้นตอนในการทำเลยนะครับ เราจะเตรียมน้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม เราจะเตรียมน้ำไว้ก่อนนะครับ
อันนี้เรากำหนดปริมาณยังไงครับอาจารย์
ตัวจุลินทรีย์ อี เอ็ม กับน้ำนะครับเราก็เตรียมน้ำให้พอที่จะลดพอให้มีความชื้นส่วนจุลินทรีย์ อี เอ็ม เนี่ยถ้าเรามีเยอะเราก็ใส่เยอะนะครับก็คือเราเลี้ยงขยายเองอยู่แล้วเราใช้อัตราส่วนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นอัตราส่วนที่เป๊ะๆครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำผสมกับละลาย อี เอ็ม เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเตรียมดินขุยไผ่เราจะเทใส่อุปกรณ์ในการหมักนะครับตัวนี้เป็นดินนะครับค่อนข้างจะหนักนะครับเราก็จะเทประมาณครึ่งหนึ่งก่อนแล้วเราก็จะลดน้ำตาม ครับเมื่อเราลดน้ำเสร็จแล้วรอบที่หนึ่งเราก็จะเทตรงขุยไผ่เนี่ยลงไปอีกตัวนี้เราจะเป็นการเร่งการย่อยสลายให้เร็วขึ้น ครับในการลดน้ำเนี่ยเราก็จะลดลงไปเลยประมาณหนึ่งบัวก็ประมาณสิบสองลิตรถึงจะแฉะเกินไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้เราจะใช้แค่ที่เป็นกระสอบหรือเป็นผ้าคลุมหน้าดินเพื่อรักษาความชื้นเฉยๆนะครับ หลังจากที่เราลดน้ำเสร็จขั้นตอนต่อไปก็คือการใช้กระสอบนะครับปิดตรงหน้าดินเราเพื่อรักษาความชื้นนะครับ
อาจารย์ครับหลังจากทำเสร็จเรามีวิธีการดูแลรักษายังไงครับ
หลังจากที่เราทำเสร็จเราก็ใช้กระสอบเนี่ยคลุมเพื่อรักษาความชื้นถ้าเกิดความชื้นเกิดการระเหยไปหมดเนี่ยก็คือเขาจะย่อยสลายช้าให้เอาไปทำในที่ร่มเลยเพราะว่าดินตัวนี้ค่อนข้างจะหนักเราทำเสร็จแล้วก็คลุมไปเลยดินขุยไผ่เนี่ยปกติเราก็เอาไปใช้งานได้เลยแต่ตัวนี้เราจะให้มีการย่อยสลายที่ดีขึ้นนะครับเราก็จะหมักไว้ประมาณสองสัปดาห์นะครับแล้วก็นำไปใช้งาน
อาจารย์ครับหลังจากเป็นแล้วสามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานไหมครับ
หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ใช้งานจนกว่าจะหมดก็คือเหมือนดินปลูกทั่วไปแต่ธาตุอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนนี่ก็คือลักษณะของดินขุยไผ่ที่พร้อมจะใช้งานก็คือเราสามารถนำไปเพาะปลูกได้เลยนะครับตัวนี้ผ่านการหมักมาแล้วประมาณสองสัปดาห์นะครับตัวนี้จะมีความร่วนซุยก็อุ้มน้ำได้ดีแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้แล้วก็รองก้นหลุม
อาจารย์ครับสำหรับวิธีการนำไปใช้งาน เรานำไปใช้งานยังไงครับ
การนำไปใช้งานนะครับก็เหมือนกับดินปลูกทั่วไปนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะใส่ถุงใส่กระถางปลูกได้เลยการเพาะกล้าไม้ในถาดเนี่ยเอาเป็นดินเพาะได้เลยส่วนการเอาไปรองก้นหลุมเนี่ยก็คือเราจะใช้จำนวนเยอะๆเนี่ยเราก็จะรองก้นหลุมประมาณหลุมละ หนึ่งถึงสอง กำมือก็ได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็มีกอไผ่มีสวนไผ่แนะนำว่าเอาดินขุยไผ่เนี่ยมาหมักแล้วก็นำไปใช้เพาะปลูกต้นไม้เนี่ยจะงอกงามสูตรนี้นี่รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ